ก็โอเคแหละครับมันเป็นเกมที่ดีนะครับ ด้วยคุณภาพที่ที่เล่นกันในเกมโอเคละ Football มันมี ปะทะมีอะไรกันบ้างโอเคนั่นคือในเกม Football นะครับไม่ ก็ไม่มีปัญหาโอเค แต่ว่าโอเคละนะครับ ก็ฝั่งราชประชาก็โอเคเสียดายนะน่าเสียดายที่ว่าเรา เรามีโอกาสนำก่อนแต่ว่าโอเคละนะครับ เรา เสียสมาธินะครับจากจากลูก ลูกทุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปไปปรับแก้ไขนะครับ เพราะว่าเรา เคยย้ำย้ำน้องๆไปแล้วนะครับ ว่าเราเสียสมาธิไม่ได้นะครับ กับเล่นกับเกมที่มีคุณภาพกับการแบบนี้นะครับ ก็ โอเค นะครับ ก็จบไปแล้วแล้วก็หนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคละตามเป้าหมายเรากับการที่เราต้องมาเล่นกับทีมเมืองกาญจน์นะครับ ก็ ถือว่าถือว่าทำได้ดีนะครับน้องๆทำได้ดีนะครับ ก็เจอทีมเมืองกาญจน์ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับมาเล่นในบ้านเขา แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมองเกมถัดไปกับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ว่าเราจะฟื้นฟูกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เป้าหมายยังเหมือนเดิมก็เราต้องมองที่เกมหน้าละเกมนี้ผ่านไปแล้วนะครับก็
เกมหน้าเจอมอนอสว่าไงครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในบ้านนะครับ คือเป้าหมายมันก็แน่นอนแหละครับ เราต้องต้องชนะนะครับ ถ้าเรา เราอยากจะไปไกลกว่านี้เราก็ต้องชนะในเกมในบ้านให้ได้ ซึ่งโอกาสที่เรามีผมคิดว่าน้องๆน่าจะทำได้นะครับ ซึ่งโอเคละเราไม่ประมาทแต่ว่า ทุกอย่างเราต้องรัดกุมต้องมีสมาธิมากกว่านี้
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ